ดวงซวยเลย ดวงตกคุณผู้ชมดวงตก เขาจะแม่ อันนั้นคือตอนอ่านบทแต่พอมาเล่นจริงเป็นไงผู้ชายคนนั้น น่ารักอยู่เท่ากับ
เดี๋ยวพี่ใหญ่ไปกันนะ
โอ๊ย ที่อยากอวยนะฮะ อ่ะ ว่า ไม่ร้อนนะไม่มีแดด คอย ไม่เปิดหรอไม่เปิด ไม่ขออะไรไม่ขออะไรฮะ กำลังเมาชาวบ้านอยู่ไม่ขออะไร 5 4 3เธอเมาแม่เธอดีกว่าพิงพลอย หมายถึงแม่ในละครนะเพราะตอนนี้คุณแม่ในละครมาแล้วต้อนรับพี่อ้อนเกวลินด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะนี่คือสดๆบทไม่มีคู่แม่ลูกที่แบบ
จะบอกว่าที่ได้ยินเสียงจี๊ดจ๊าดคือเสียงเธอกับฉัน
ใช่
นี่ฉันนึกว่าอยู่ในตลาด
พี่อ้อนแรงมากแล้วอะไรรู้ไหมในมือถือส้มด้วย
โอ้ นะ
ไปช็อปมาของมงคล
ใช่ค่ะสาธุค่ะ
การกลับมาในรอบ
โอ้15ได้ไหม
15 ปีเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
ยังไงพี่อ้อนทำไมใจอ่อนกลับมา
ใจอ่อนกลับมาจริงๆจริงๆก็อยากจะอ่อนตั้งนานแล้ว อย่าเจาะแน่นขึ้นจริงๆก็ ระหว่าง 15 ปีก็มีติดต่อ บทมาตลอดหลายค่ายหลายช่อง
ค่ะ
ค่ะทั้งไปเล่นเต็มบ้างทั้งไปรับเชิญบ้างค่ะแต่ว่าด้วยจังหวะด้วยบทบาท จะค่อนข้างอินดี้นิดนึงอาร์ตนิดนึง ใช่ค่ะเพราะว่าเลี้ยงลูกเองด้วยแล้วก็มองว่างานที่เรามี 3-4 อาชีพที่ทำอยู่มันก็ไม่กระทบด้วย
เขาทำเยอะมากหลากหลายอาชีพ
ใช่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 
บทบาท
ทำเยอะแล้วก็แต่ว่าหลักๆคือถูกใจบท ถูกใจบทแล้วก็มองว่าเป็น ช่อง7ด้วยหนึ่งสองก็คือทางกันตนาทางพี่ตุ๊กตาแล้วก็บริษัทของเรา บวกกับทีมงานบวกกับทุกคนก็มีความรู้สึก ระลึกความทรงจำระลึก
ใช้คำว่าระลึกเลยนะฮะอ๋อเพราะพี่อ้อนก็เริ่มต้นจากธนา
จะบอกว่าบ้านสอยดาวทุกวันนี้หลายๆคนไม่รู้
เอาก็จริง
ทุกคนรู้จักเกลลินคอตแลนด์จากบ้านสอยดาว
จริง
ใช่ตั้งแต่สมัยแบบว่าละครบ้านสอยดาวจบบริบูรณ์วันนั้นคืนนั้นไปออกสี่ทุ่มสแควร์
โอ้โหยุคนั้นไปเลย
จริงตั้งแต่ยุคสี่ทุ่มสแควร์
นะจนมาถึงทุกวันนี้
พลุแตก เรื่องนั้นก็มาจากกันตนาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทิ้งทวน
ทิ้งทวนเหรอ
ก็อยากจะจบกันตนา
อย่าเพิ่งพี่อ้อนพูดว่าทิ้งทวนคืออะไรอ่ะ
ไม่รับแล้ว
จริงเหรอจะไม่รับการแสดงละครเรื่องอีกแล้ว
ใช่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 คิดว่า
เริ่มจากกันตนาก็จะมาจบกับกันตนา
ในใจคิดแบบนั้น
เอาทำไมอ่ะพี่อ้อน
เรามองว่าเราให้เด็กรุ่นใหม่สวยๆให้เด็กรุ่นใหม่สวยๆแบบว่าให้ดารานักแสดงทุกคนแบบว่าได้แจ้งเกิดทำงานเรามองว่าเราแก่และสังขาร
เราก็สวย โอ้ไม่จริงไม่จริงพี่อ้อนยังกระจับกระเฉงดูสดใสตลอด
ค่ะ No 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 มีอยู่วันหนึ่งละครเลิกตี 2อย่าได้ถามว่าอีกวันหนึ่งจะเป็นยังไง
<laughs> แล้วยังไง แล้วยังไง
อย่าได้ถาม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วสบาย
โอ้ยเมื่อก่อนนี่เลิกตี 2
อยู่ไหม
8 โมงเช้านัดกองถ่ายถ่ายไปออกไปโอ้โหชิลมากใช่ค่ะ
แต่เรื่องนี้ลูกสาวสวยมากพี่อ้อน
ต้องพี่พิงค์ถูกใจมากก็เลยจะบอกแบบนี้ขอเมาได้ไหม
ครับ ได้เมาเลยแม่
ไม่เคยรับงานกับพี่พิงค์นะเพราะว่าอย่างที่ย้อนถ่ายไปไม่รู้จักพี่พิงค์
ครับ
ไม่รู้จัก ใช่ใครกันไม่รู้จักแล้วก็วันแรกก็ยังไม่สนิทนะคะแต่ด้วยความที่ในบทมันต้องกลมเกลียวที่สุด แล้วก็เล่นพี่อ้อนเล่นเป็น2ตัวทั้งตัวล่างที่ถูกขังใต้ดินกับตัวบนที่ถูกขังอยู่บนหอคอยทั้ง2ตัวเนี่ยต้องเข้ากับพี่พิงค์ตลอดต้องเล่นคู่กันตลอดก็เลยกลายเป็นแบบเอาจริงๆนะคะบอกเลยว่า เราเนี่ยเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่อ้อนก็เล่นละครมาไม่น้อยนะคะ60มี ที่ผ่านมา
ยังต่ำ
ใช่อย่างต่ำแล้วก็ตัวเอกตัวรองตัวเอกตัวอย่างเงี้ยตลอดเข้ากับนักแสดงหลายๆคนทั้งทำการบ้านและไม่ทำการบ้านเขาบอกเลยค่ะ
เฮ้ยเราเริ่มหนาวอุ้ยหนึ่งพิ้งค์พลอย
ไม่ กำลังจะบอกว่า
โอเคยังไม่จบ
เราเนี่ยนักแสดงทุกคนอาจจะมีเซนส์เลยค่ะว่าใครคือของจริง
ตั้งใจไม่ตั้งใจรู้เลย
ใครคือของจริงใครคือแบบพรสวรรค์ใครที่แบบว่า born to be กำลังจะบอกว่า ประทับใจมาก
โอ้โหนี่คือคนที่ born to be
ที่สุด แล้วก็ทำการบ้านตั้งใจบทยาวแค่ไหนเอาจริงๆมีอยู่ฉากหนึ่งซึ่งเป็นฉากที่อ้อนกับพิงค์อ่ะ ว้าวมากรู้สึกว่าหน้าฉากนั้นน่าจะประมาณไม่รู้จำได้หรอฉากนั้นน่ะประมาณ2หน้ามั้ง
เต็มเต็มบทพูด
ใช่ใช่แล้วผู้กำกับอ่ะให้ซ้อม คือผู้กำกับอ่ะถ้ารู้ว่าอยู่ในห้องเดียวกันอยู่ในตัวละครเนี่ยบางทีแกซ้อมเนี่ยแกซ้อมข้ามไปประมาณ 2-3 ฉากถ้ามันติดกันได้
แล้วรวบเลย
และกลายเป็นใช่ค่ะส่วนใหญ่เขาเล่นกันทีละฉากแล้วก็คัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่แต่อ้อนกับพี่พิงค์อ่ะ คือซัดยาวแบบไม่มีคัดเลยค่ะทุกคน
แล้วตอบโต้กันเงี้ยนะ
ใช่
ค่ะ
ถูกแล้วไม่มีใครผิดเลยอ่ะ
แล้วขยับด้วยเนาะ
แล
ตอนหอ้คอย
วก็จากตรงใช่ใช่แล้วก็จากตรงเตียงมาตรงหน้าต่างไปตรงนู้นตรงนี้
มี blocking ต่างๆอีก่
ใช
แล้วเล่นรวบเดียวเลย one take ลอง take เลย
เออประทับใจเขามากว่าเด็กรุ่นใหม่หายากมากค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะฮะฉากนั้นตัดทิ้งนะฮะคุณผู้ชมไม่น่าจะได้ชมกันหรือเปล่า
ที่จะได้แบบนี้
ใช่ที่หนูโดนไอ้นี่ไงจำได้
อ๋อไม่ตัดทิ้งเดี๋ยวทุกคนจะได้ชมในละครเรื่องนี้เคหาสน์นางคอย
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะพี่พลอยร่วมงานกับพี่อ้อนเป็นไงบ้าง
อุ้ย มากเลยค่ะหนูประทับใจหนูดีใจมากคือแม่หนูเขาก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่แบบว่าได้มาเล่นกับพี่อ้อน
แม่หนูคือแม่ในชีวิตจริง
แม่ในชีวิตจริงดีใจ
แม่ในชีวิตจริงของเธอ
ทุกคนในช่อง7ก็ดีใจจริงๆพี่อ้อนกลับมา
แม่ในชีวิตจริงของพี่พิงค์
ค่ะ
แม่คือวันแรกที่เจอพี่พิงค์อ่ะพี่พิงค์บอกว่า พี่อ้อนหนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยลูกงงนางเอกขอถ่ายรูป จะบอกว่าแม่หนูอ่ะ
ชอบมาก
ชอบพี่อ้อนมาก
ซึ่งตอนนี้แม่ทำอะไรแม่กินก๋วยจั๊บอยู่ข้างหลังนะฮะ
ใช่
แม่อยู่ไหนไม่รู้
แม่ชอบมากแล้วก็คือเราก็ได้มีโอกาสฟังเพลงของพี่อ้อนใช่ไหมคะคือแม่เขาก็ชอบเปิดเพลงอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็ค่อนข้างเด็กมากแล้วหนูก็ยังไม่เคยเจอหน้าพี่อ้อนแต่คือได้ยินชื่อพี่อ้อนมานานมากแล้ว
อะไรไงต่อ
ตลอด
ใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะได้ร่วมงานกับพี่อ้อนก็สบายใจแล้วก็สนุกมากๆเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเป็นเพื่อน
ใช่ เป็นเพื่อนกัน
เฮฮางูงี้งูงี้กันสองคน
ใช่ค่ะอยู่ดีก็งงๆยังไงอะไรพี่พิงพี่พิงยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออพี่ใช่ใช่ใช่คือเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนกันเลย
เรียกว่าเป็น partner กันที่ดี
ค่ะ
แต่เอาจริงๆนะรัศมีความแรงของพี่อ้อนเนี่ยมีตั้งแต่ภาพ
ถูก
fitting แล้วขนาดใส่หน้ากากผ้าฮะนี่คือแม่ต้องแบบโอ้ my god น่ากลัวเลยนะแต่ภาพนั้นน่ะ
อ๋อใช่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 ไม่ใช่ผ้านะเธอ
อันอะไรอะ
มันเป็น มันเป็นเหล็กอ่ะ
ฮะเหรอ
ใช่
อ๋อเหล็กอันนั้นอ่ะโอเคโอเค
มันเป็นเหล็ก
อ๋อหมายถึงหน้ากากใช่ไหม
มันเป็นเหล็กแล้วโคตรเจ็บเลย
หน้ากาก เอาโคตรเจ็บเลยอ่ะนะ
ว่าไหม ล็อกหัวแบบว่าพอดีกับหัว
มันล็อกหัวพอดีก็เอาง่ายๆคือหัวคนอื่นมาใส่ไม่ได้อะ
อ๋อทำมาเฉพาะพี่อ้อนเท่านั้น
พี่อ้อนเท่านั้น
โอ้โหเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงฮะวัน fitting เป็นวันแรกแล้วที่แบบ
ยาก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 มากยากมากแต่ว่าพอเราใส่เข้าไปปุ๊บมันเหมือนเราสวม เราสวมวิญญาณของการที่เป็นตัวละครตรงนั้นทันทีแล้วเขาเปิดเพลงคอแล้ว
อ๋ออิว
มันเลย ใช่มันเลยไปหมดเลยละครเรื่องนี้มีมนต์ขลังค่ะทุกคนใช่เพราะว่ามันหล่อหลอมด้วยเพลงซึ่งอ้อนกับพี่พิงก็ได้ร้องเพลงด้วยกันและเพลงนี้มันเชื่อมต่อทำให้พี่พิงได้พบความจริงว่าตัวที่ถูกขังอยู่ใต้ดินน่ะมันมาจากเพลง ซึ่งเราร้องแล้วมันเหมือนสะท้อนกล้องขึ้นไปบนเคหาสน์อะ
โอ้โหนี่คือ keyword สำคัญของเรื่องเหมือนกันคุณผู้ชมแต่เราไม่ได้ spoil นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะจบเรื่องแล้ว
อีกนิดนึงจะจบแล้ว
นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปรอแล้วกันหาเหตุผลหาปมแล้วกันว่าสุดท้ายมันคืออะไร
ใช่ ถูกใช่ใช่เลย
นะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้พี่อ้อนกับพี่พลอยนะครับฝากละครเรื่องนี้คุณผู้ชมหน่อยครับ
อ่ะพี่พิงค์ค่ะ
นะคะก็อยากให้ทุกคนได้แบบว่าติดตามชมเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มัน สนุกแล้วก็มากๆแล้วก็ท้าทายมากๆเลยแล้วก็อยากให้ดูผลงานของพี่อ้อนด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้หนูว่าไม่เคยมีใครเห็นพี่อ้อนในบทบาทนี้แน่นอน
เนาะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ด้วย character อะไรหลายอย่างของมาเรื่องนี้ค่ะทุกคนแบบ ดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนออกมาดูนะคะ
จัดเต็มนะครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะเคหาสน์นางคอยค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
โอเค นะฮะอ่ะฟังแน่นอนครับผมส่วนวันนี้สดๆวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณโอเคขอบคุณพี่อ้อนนะครับขอบคุณพี่พลอยคร
ได้เลยขอบคุณค่ะเช่นกันขอบคุณทุกคนค่ะขอบัคุณค่ะ
บ เออ
ทำเลยนะคะ